ใครที่เคยเจอปัญหามือถือแบตเสื่อมโทรศัพท์แพงกลัวแบตพังอยากบอดเกมไปด้วยเล่นโซเชียลไปด้วยเปิดบอร์ดแป๊บๆเครื่องร้อนทำอย่างอื่นไม่ได้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมี UGPHONE นั่นเองครับผม UGPHONE แอปนี้นะครับผมจะทำให้ปัญหาที่ผมกล่าวมาข้างต้นหมดปัญหาไป UGPHONE คืออะไร UGPHONE ก็คือการเช่าคลาวด์บนมือถือนะครับทำให้สามารถบอทได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าเครื่องคุณจะแบตหมดหรือว่าปิดเครื่องแอป UGPHONE ก็ยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับผมถ้าอธิบายกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือการเช่า Emulator หรือว่าการมีมือถือเครื่องหนึ่งซ้อนในมือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมแต่มันดีตรงที่ไม่ว่าเราจะปิดเครื่องไปนะครับไอ้คลาวด์ตัวนี้ครับผมหรือว่า Emulator ตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับต่อให้เราจะแบตหมดเครื่องพังมือถือตกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่บอกเลยว่าบอทที่เราปล่อยอยู่ก็ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมทำให้เหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเกมที่ต้องอาศัยการบอทอย่างเกมที่เราเล่นกันอยู่ก็คือ Cabal Infinite Combo หรือว่าจะเป็นอีกหลายๆเกมส่วนใครนะครับผมที่คิดว่าเฮ้ยมันจะยุ่งยากหรือเปล่าครับหยุดคิดก่อนนะครับใช้งานโคตรง่ายบวกกับตอนนี้นะครับผมทางแอป UGPHONE นะครับสามารถทำให้เราทดลองใช้บริการฟรีได้ถึงสี่ชั่วโมงถ้าใครที่สงสัยว่ามันใช้งานยังไงนะครับดูคลิปนี้เลยบอกเลยว่าแป๊บเดียวเป็นแน่นอนนะครับและแนะนำนะครับเพื่อนๆลองเปิดใจและลองดูนะครับโหลดมาทดลองใช้กันก่อนได้นะครับแล้วจะเข้าใจกับสิ่งที่ผมอธิบายว่าเฮ้ยมันดียังไงนั่นเองนะครับโดยค่าบริการเริ่มต้นนะครับเพียงวันละแค่แปดบาทเท่านั้นนะครับโหราคาโคตรถูกนะครับถ้าเทียบกับเราที่จะต้องไปซื้อมือถือใหม่อีกเครื่องหนึ่งบอกเลยว่าราคานี้คือคุ้มค่ามากๆและที่สำคัญไม่ต้องมาแบก สองสาม เครื่องราคาไม่แพงมากเนาะไปใส่ในกระเป๋าเครื่องก็ร้อนอีกนั่นเองครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าครับว่าแอปนี้มันใช้งานยังไงในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนั่นเองครับไปลุย พอมาหน้าแรกเนี่ยเพื่อนๆให้เราเข้า Play Store ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็โหลด UGPHONE มาได้เลยครับพิมพ์ UGPHONE นะครับขึ้นแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน iOS Android ได้ทั้งหมดเลยแล้วเราก็รอครับสักครู่เดียวนั่นเองพอได้แอป UGPHONE มาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดเข้าไปใช้บริการได้เลยครับพอเราเปิดแอปขึ้นมามันจะขึ้นเป็นหน้านี้เลยเลยให้เราทำการกดเลื่อนไปหลังสุดครับแล้วกดคำว่าเริ่มนั่นเองพอเริ่มเสร็จปุ๊บนะครับคนที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่อยากทดลองใช้นะครับก็แค่เพียงกดคำว่าลงทะเบียนนั่นเองแล้วแต่ได้เลยนะครับเราจะลงทะเบียนแบบ Google หรือว่า Facebook ก็ได้นั่นเองนะครับกดยืนยันด้านล่างก่อนนะครับกดติ๊กด้านล่างนะครับแล้วกดตรงนี้ได้เลยหน้านี้จะเป็นการใส่โค้ดเชิญนั่นเองนะครับเพียงทุกท่านนะครับผมใส่โค้ด VRVSCH นะครับผมก็จะได้รับเพชรมูลค่ากว่าสามสิบห้าบาทนะครับหรือว่าต่อเวลาฟรีนั่นเองนะครับพอเราได้หน้านี้นะครับเพื่อนๆให้เรากดคำว่าซื้ออุปกรณ์ได้เลยนะครับผมปึ๊บนะครับสำหรับหน้านี้นะครับผมจะมีให้เลือกหลายอันมากนะครับจะมีแพ็กเกจคือ UVIP GVIP GVIP สิบสอง แล้วก็ SVIP คือ Superior Version นั่นเองนะครับอันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าใครที่ทดลองเล่นผมแนะนำให้กดใช้แค่ UVIP ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้มันจะต่างกันที่ความแรงนะครับเห็นไหมแต่ละอันมันจะมีความแรงต่างกันนั่นเองนะครับอยู่ที่เพื่อนๆก็ลองทดลองกันแต่ผมแนะนำเป็นอันบนสุดก่อนก็ได้นะครับหรือว่าใครหลายๆคนที่อยากจะทดลองแนะนำให้กดอันบนสุดก่อนได้เลยนะครับผม อันนี้เลยนะครับเพชรสามารถเอาเป็นส่วนลดได้ในเวลาซื้อเห็นไหมเรากดซื้อไปเลยครับนี่นะครับเห็นปะมันจะมีทดลองฟรีสี่ชั่วโมงนะครับผมแนะนำนะใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับให้กดโหลดกันได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ UGPHONE นั่นเองนะครับกดไปเลยปั๊บอันนี้นะครับชำระด้วยเพชรสองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คือเรามีทดลองฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จ่ายไปเลยนะครับสำหรับการทดลองฟรีนั่นเองครับผมแล้วเราก็รอดำเนินการเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเราก็จะได้เล่นแล้วนั่นเองนะครับปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดไปดูได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้กำลัง restart นะครับนี่นี่ครับพอเรา restart เสร็จเรียบร้อยเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดเข้าไปแล้วเราจะได้เป็นหน้านี้มาเลยนะครับเพื่อนๆหน้านี้นะครับพูดง่ายๆว่าเรานะครับสามารถโหลดแอปได้ทาง Google Play Store หรือว่าจะเป็น Game Center ของทาง UGPHONE ก็ได้นะครับแต่เราจะโหลดไปทาง Game Center นั่นเองครับกดคลิกเข้าไปเลยครับผมนะครับแล้วเราก็เลื่อนจริงๆพิมพ์ได้นะแต่จริงๆมันอยู่แค่กระติดเดียวนะครับเราก็เลยเลื่อนดีกว่านะครับกดที่ Cabal Infinite Combo ได้เลยนั่นเองครับผมนี่ รอโหลดสักครู่เดียวนั่นเองนะครับพอโหลดเสร็จแล้วกดติดตั้งได้เลยครับก็เปิดเลยครับผม แล้วเราก็รอดำเนินการดาวน์โหลดของไฟล์เกมนะครับสักครู่เดียวนั่นเองนะครับผม นี่ครับผมเราก็โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเราก็สามารถทำการล็อกอินได้เลยนะครับนี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการตี monster ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวนึงมาเนี่ยผมจะปิดแอปพลิเคชันออกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะยังทำการบอทอยู่หรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเอาอีกตัวมาสักครู่เดียวนะครับ นี่แล้วเราก็มาอยู่อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวอันตัวนั้นจะอยู่แนวยี่สิบนะครับไปหน้าเมืองไปนะครับเดี๋ยวลองดูไปไปดูกรีนนะครับ นี่ไง เอฟ จี ไม่เลยหนูยังตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่เลยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมอันนี้มันสะดวกสบายมากเราปิดเครื่องเราปิดทุกอย่างนะครับปิดเครื่องทำอะไรทุกอย่างได้เลยนะครับตัวบอทเราก็จะยังคงดำเนินการบอทต่อไปนั่นเองนะครับค่าบริการเริ่มต้นเพียงแค่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับแล้วใครนะครับที่อยากทดลองใช้บริการฟรีนะครับสามารถโหลดมาใช้ได้เลยนะครับผมเพราะตอนนี้มีทดลองใช้บริการฟรีถึงสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมแล้วปัญหามือถือแบตเสื่อมโทรศัพท์พังมีทุเรเยอะจนไม่มีเวลาบอทจะหมดไปเพียงคุณโหลดมาใช้ UGPHONE ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ด VRVSCH นั่นเองนะครับเป็นไงนี่ผมไปแล้วกากฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมโหลดมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะกับ UGPHONE นั่นเองครับผม